ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้จะพามาเลาะคอกควายค่ะ อยู่นครพนมนะคะนี่
แถวนี้น้ำท่วมหมดบ่
อยู่แถวดอนเตยนะคะ
โอ้
ตำบลดอนเตยค่ะ
ผมว่าที่ละ
ใกล้ๆตลาดอัน
ปลาคือสิหลาย โอ้แม่นี่ใหญ่ครับ
ตลาดตลาดดอนเตย เพิ่นจะขายสันพนะมีควายอยู่
อยากได้ตัวใดกัน ทักมาเลยครับ
ยี่สิบสี่ปี
สิบเก้าตัวครับ
อยู่ยี่สิบสี่ตัว
เจ้าใครเขามาเบิ่งเอานะครับเนาะ
ทีนี้เพิ่นจะขาย
หรือเดี๋ยวไปหมดกันเลยครับมีที่คอที่หนึ่งครับ มันมีอันนั้นเพิ่นสิพาเบิ่งสามขอครับ
จะพาเลาะเบิง
ขอนี้เดี๋ยวเขามาแล้วเลยมาไทย
ควายคอก จะขายแล้ว
มีอีกสามขอสิพาเบิ่งครับ
ที่อัน
ขอนี้ยี่สิบตัวขายสิบเก้าตัวครับ
ที่หน่อยเรือหน่อยละขายควายออกละ
กล้วยนี่ก็
ตัวใหญ่นี่บ่ขาย
ถึง
ตัวใหญ่ๆใหญ่หันหน้ามานี่ไม่ขายตัวนี้
พ่อเบิ่งนะครับ สีสัน ลำโต แต่ว่ากล้วยนี่ที่นี่ขอสังเกตของหนึ่ง
นี่แต่ตัวใหญ่ๆนะตัวพุ่นสุดๆก็บ่ขาย ถ้าเมื่อนี้จะขายอยู่ประมาณสิบเก้าตัวว่าซั่น
กล้วยเป็นกล้วยหางหางมันยาวนะครับเนาะ หางมันถึงมันยาว ทุกตัวเลยครับ
หางหางบ่ยาวติ
มันจะเป็นเป็นสายเนื้อนะครับแต่ว่าอยากได้ กล้วยงามก็เอาพ่อพันธุ์มาทับเอาครับ
ใส่เนื้อ เออ หาพอพันธุ์งามๆมาใส่ติ
พ่อพันธุ์ใส่เอาครับ สำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยงเนาะ นี่ครับตั้งแม่นี่ครับใหญ่อีหลีครับนี่
หาพอพันธุ์งามๆมาทับเนาะ
หาเบิ่งยากนะครับร้อยสี่สิบบวก
อาจสิ
เครื่องในผมเนาะครับ
กระจายสายพันธุ์ได้เลย
มีร้อยสี่สิบแน่นอนครับ
ตัวนี้ก็งาม
เพิ่นสิจงไว้หาโตสองคอก
สูงประมาณร้อย
โอ้ยหาโต คอกจืดมันยางบ่ได้ทั่วนะครับเนาะคอกมันจืดมัน
สามสิบสี่สิบ เพราะว่าคนไทยก็ร้อย
ปล่อยให้มันนอนคอกนะครับอะไรออกมา
ร้อยห้าสิบนะ อยู่เพียงเอิกนี่แหละ
ผม
ตัวนี้
บ่สามารถ
ตัวนี้ก็ขาย
เดี๋ยวพาเพิ่นเบิ่งเลยเนาะ เดี๋ยวอยู่สองคอกนี่เมื่อเจ้าของนี่
หุ่นสูงด้วยตัวนี้ก็ดี หุ่นสูงด้วยตัวนี้ก็ดี
เอามา
อันนี้ก็ขาย ขายอยู่ประมาณสิบเก้าตัวนะ
เนี่ย ไอ้มอที่บ่ใช่เนี่ย
ใครสนใจอยากได้ก็ ทักมาได้ค่ะ สิพาไปเบิ่งอีกสองคอกค่ะคอกนี้คอกแรกค่ะ ที่เพื่อนจะขาย
โทรมาว่าอยากได้ โทรมาถาม เขามาเลือกเอา มักตัวใดหรือเขามักเบิด
มักตัวใดอยากได้แบบใดเอารุ่นใด รุ่นรุ่นน้อยก็มีรุ่นกลางรุ่นใหญ่
รายละเอียด
รุ่นแม่นาง
แล้วก็เบิ่งเอา
มาเบิ่งเอาเลยค่ะ มีให้เหลือเอ้ย เมื่อนี้หันแม่นสิฮอดร้อยตัวบ่สามคอกนี่ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ
แม่เขาใหม่ไป แม่เขาใหม่ไปครับ
ราคาก็ยังบ่ได้ฮู้ดอก เพราะว่าพ่อใหญ่พามาเบิ่งก่อน ถามลูกก่อนพุ่นละราคาก็ดิสิบเก้าตัวนี่ แต่หักคองนี้หักงามเลยค่ะ
ข้อนี้
มีแต่ตัวอ้นลุ้นเอลินอยู่
โค้งไม่ทำมึง
เพิ่นอันไล่ลงทงว่าซั่นทีนี้เอ็ดนาเขาเจ้าเอ็ดนา พื้นที่มันหน่อยนะเพิ่นก็เลยอยากขายว่าซั่น ขายออก
อันนั้นมาเจอจากแม่นั่นนี่จากได้แม่นี่นี่ โลเขาเป็นตา กับแม่พูด ตัวนี้มันท้องอ่างอ่างมันดี อ่างมันใหญ่
แล้วสิพาไปเบิ่งอีกสองคอกค่ะ
เอา
คอกนี้ก็ให้
ที่จะใส่แบบนี้
เบิ่งพอแค่นี้ก่อนจ้า
ลูกเจอกับพอ
หาพ่อพันธุ์ดีๆมาทับเนี่ยโอ้ได้การเลยนะ
เชื่อ คนพันล้านมาใส่ไว้ หลายที่ร้อนหลายยังอะไร มือพันคน
หาเอาอันพ่อพันธุ์คักๆ
ลูกที่ดีฮอดหาฮอดหกเจ็ดตัวนี่